เอาละค่ะท่านใดที่มีคำถามอยากจะปรึกษาคุณหมอวิวัฒน์นะคะโทรศัพท์มาได้ค่ะ 026893673 นะคะ 026893673 นะคะอาจารย์คะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันอีกสักหน่อยหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่คุณลวิพรโทรศัพท์มาสอบถามเรื่องฝ้าเนี่ยเห็นอาจารย์บอกว่าเรื่องฝ้านี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็อย่ามองว่าเกิดกับผู้หญิงอย่างเดียวนะคุณผู้ชายก็มีโอกาสที่จะเป็นได้เอาไว้ยังไงคุณรวิพรติดตามในรายการนะคะเดี๋ยวเราจะคุยประเด็นเรื่องฝ้าเอาให้มันแบบเอาให้ลึกเลยเห็นอาจารย์บอกว่าฝ้านี่โอ้โหปัญหามันหนึ่งนอกจากจะใหญ่แล้วรักษายากด้วยและวิธีการรักษาก็ใช้การฝังเข็มก็ได้ใช้วิธีอย่างอื่นสารพัดอย่างได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมในรายการก็แล้วกันนะคะเรากลับมาในเรื่องของการไปฝังเข็มบริเวณหูใบหูเพื่อที่จะไปรักษาอาการปวดประจำเดือน อาจารย์บอกว่าจุดที่เราฝังเนี่ยจะอยู่บริเวณใบหูข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมคะแล้วจะฝังเนี่ยประมาณ 5.5 5 เข็มอย่างน้อย
4 ถึง 5 จุด
4-5 เข็มเวลาฝังปุ๊บเนี่ยมันจะหลุดไหมอาจารย์ คือหูคนเรามันบางนะอาจารย์นะถ้าเกิดเราเอามือไปสะกิดอย่างเงี้ยเราก็กลัวมันจะหลุดมันจะอะไรหรือเปล่า
ถ้าเนื้ออันนี้ดีนะ
ค่ะ
เนื้อพลาสเตอร์ดีจะไม่หลุดง่ายๆ
ค่ะ
จะไม่หลุดง่าย
ค่ะ
เมื่ออดีตเนี่ยมันเป็นสีขาว
ค่ะ ค่ะ
พลาสเตอร์เป็นสีขาวไม่ได้ทำสีเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอปะไปเหมือนกับลาขึ้นที่หู
อืม
บางคนมาหลายวันมันสกปรกก็เลยรู้สึกไอ้หูนี่
อ่าอ่า
ไม่ได้ล้างหูสกปรกที่จริงบางคนไม่รู้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะหูเนี่ยเล่นได้อีกเยอะ
ค่ะ
เรื่องอวัยวะภายในก็เล่นได้เรื่องนิ่วในถุงน้ำดีก็เล่นได้
ฝังเข็มที่หูเนี่ยนะอาจารย์นะ
นิ่วในถุงน้ำดี
อาจารย์แต่ว่าอาจารย์กำลังจะทำให้เราสับสนกันว่าฝังเข็มอีกละ ฝังเข็มเนี่ยอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องใช้คำว่าปักเข็มปักเข็มก็คือปักปุ๊บตามจุดต่างๆเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาอาการปวดดีขึ้นเสร็จแล้วก็เอาเข็มออกนี่คือฝังเข็มหรือปักเข็มจริงๆแล้วคือปักเข็มนะคะแต่คราวนี้หูนี่แสดงว่ามันต้องฝังเลยอะสิอาจารย์
อันนี้
ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เอาออกนี่
อาจจะเรียกว่าฝากเข็มก็ได้
ฝัง <laughs> ไม่ใช่ฝัง
ไม่ฝังแล้ว ฝากไว้หลายวันแล้วค่อยเอาออก
อ๋อค่ะ
ฝังก็ไม่ฝังกบก็ไม่ได้กบนะฝากไว้สัก 3-4 วัน
ค่ะ
4-5 วันแล้วก็มาถอดออกเหมือนกัน เพราะเรื่องฝังเข็มมันมีหลายเรื่องอีกเยอะ
ค่ะ ค่ะ
มีเข็มแบบลักษณะนี้นะ
ค่ะ
ยาวกว่านี้แล้วก็แปะไปที่ผิวหนัง
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันกลับบ้านไปเลย ไม่ต้องอาบน้ำสัก 3-4 วัน
อ๋อ
อย่างนี้ก็มีแต่คนไข้ไม่ค่อยชอบเพราะว่า
อ๋ออ๋อ ค่ะ
บางทีถ้าพลาสเตอร์มันไม่ดีเนี่ยนอนกลางคืนมันหลุดแล้วมันก็ตั้งไว้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับไอ้เนี่ยเรือใบ
อาจารย์
นอนกลิ้งไปทับอีกทีโอ้โหสะดุ้งตื่นนะ
ใช่ใช่ อาจารย์คะโอ้ยถามเพิ่มเติมนิดนึงก่อนอย่างกรณีของฝังเข็มเนี่ยรักษาใบหูก็คือสมมติว่า มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งมีอาการปวดท้องหนักๆเลยไปฝังเข็มนะคะที่ใบหูเพื่อรักษาอาการปวดประจำเดือนอาจารย์ก็จะฝากเข็มอย่างที่อาจารย์บอกปักเข็มตามใบหูประมาณทั้ง 4-5 จุด เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้เลย อีก 4-5 วันมาเอาเข็มออก
เอาออกเองก็ได้
แล้ว
เอาออกเองได้
4-5 วันนี่มันต้องทำอะไรไหมหรือปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เหรอฮะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้ชีวิตปกติ
อ๋อ
ไม่ทำอะไรเลย นะครับ สระผมก็ไปที่ร้านสระผมก็ให้เขาระวังน้ำเข้าหูหน่อย
ค่ะ ทำไมถึงต้องให้อยู่นานขนาดนั้นเพราะอะไรฮะ
เพื่อให้มันเกิดความต่อเนื่อง นะครับไอ้เข็มที่ฝากไว้เนี่ย
อืม ค่ะ
มักจะให้เก็บไว้เพื่อให้ความต่อเนื่อง ให้ผลมันได้ผลต่อเนื่อง
โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องมาคืออย่างกรณีของลดความอ้วนเนี่ยอาจารย์อ้อยเองไม่เคยไปลดความอ้วนด้วยวิธีนี้นะเดี๋ยวบางท่านจะเห็นว่าแหมรู้เยอะแสดงว่าไปลดความอ้วนด้วยวิธีนี้หรือเปล่าไม่มีนะคะเท่าที่อ่านในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าการฝังเข็มรักษาความอ้วนเนี่ยเขาจะแปะไว้ตรงบริเวณใบหูแล้วถึงเวลาเขาก็ให้กด
คือเมื่ออดีตเนี่ย
อันนี้ของอาจารย์ต้องขนาดนั้นไหม
มันเป็นเม็ดผักกาด
อืม
งั้นเราต้องกระตุ้นเขา
ต้องคือต้องกดเขา
ก็กดกระตุ้นเขาแต่อันเนี้ยไม่ต้อง
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้ ถึงเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเม็ดก็จริงแต่เป็นเม็ดแม่เหล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอาผงแม่เหล็กไปอัดเป็นเม็ด
ค่ะ
มันจะเกิดกระแสแม่เหล็กอ่อนๆเพื่อทดแทนเพราะว่าคนไข้บางคนเนี่ย
ค่ะ
คิด
อืม
ลืมกระตุ้น
ค่ะ
มันก็ได้ผลไม่มากสำหรับเม็ดประกาศ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เลยไปทำเป็น
แม่เหล็ก
แม่เหล็กเพื่อให้มันมีกระแสแม่เหล็กอ่อนๆคอยกระตุ้น
อืม ค่ะ
นะอาจจะไม่จำเป็นต้องไปกดก็ได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าว่างกดก็ดี
อ๋ออาๆๆค่ะ
มาได้สองอย่างคือได้แบบ pressure กับได้แบบกระแสอ่อนๆแต่ถ้าเป็นเข็มแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นเพราะว่าเข็มมันคาอยู่
อืม
เพราะหูเราบางอย่างที่บอกนะเข็มก็ไม่สามารถเข้าไปลึกได้ถ้าเข้าไปลึกมันก็ทะลุเองเพราะว่าเราไปเจาะหูเนี่ยแป๊บเดียวก็ทะลุฝั่งหูแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
นะแต่นี้เข็มเนี่ยไม่ยาวนิดเดียวเอง
อืม อือฮึ
แล้วก็ไม่จำเป็นถ้าเป็นเข็มแล้วไม่จำเป็นต้องกด
แล้วทำไมเขาต้องทำออกมาเป็น2แบบอาจารย์ทำไมต้องเป็นทั้งเข็มทั้งเป็นแม่เหล็กด้วย
เป็นการพัฒนา
อ๋อ
เป็นการพัฒนา
ค่ะ
เมื่ออดีตเนี่ยมันเป็นเข็ม
ค่ะ
แล้วคนก็กลัวเจ็บ
อ๋อ
ก็พัฒนามาเป็นเม็ดประกาศ
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาต่อมาเป็นเม็ดแม่เหล็ก
อืม
เพื่อลดการเจ็บปวดเพราะว่าถ้าเป็นเม็ดแม่เหล็กมันจะกลมๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบอกกับคนที่เคยอมยาอมยิงตันเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าหน้าตาเหมือนยาอมยิงตัน
อะฮะ อ
แต่เด็กืรุ่นใหม่ไม่รู้จักยาอมยิงตันก็เลยไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง
ม ค่ะ ผลการรักษามันเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ ใช้เข็มมันอาจจะดีกว่าการใช้แม่เหล็กไหมคะหรือไม่เกี่ยว
ก็ไม่แน่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
แต่ว่าพอใช้ในเมืองไทยเนี่ยเนื่องจากว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองร้อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีเหงื่อ
เหงื่อเยอะอาจารย์ใช่
มันจะมีเหงื่อ
ใช่
นั้นกลัวว่าจะอักเสบ
จะหลุด
ไม่หลุดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อักเสบเพราะว่ามันมีรูเข็ม
ค่ะ ค่ะ
มีเหงื่อนะ
ค่ะค่ะ
บางคนก็เลยใช้แค่ไม่ใช้เข็มแหละ
ค่ะ
ใช้เม็ดแม่เหล็กมันจะได้ไม่มีรอยแคกของผิวหนัง
ค่ะอืมค่ะ
นะครับ
แล้ว อาจารย์บอกว่าพอฝังเข็มไปแล้ว เอาเข็มอยู่ตรงนั้นแหละประมาณ4-5วันคนไข้ก็ไม่ต้องกลับมาหาหมอก็ได้ดึงออกได้เลยถูกไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วการมีประจำเดือนครั้งต่อไปมันจะไม่ปวดเลยอย่างนั้นไหมคะ
แล้วแต่คนตอบรับ
อืมค่ะ
นะครับบางคนตอบรับได้ดีก็
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงว่ามันปวดน้อยลง ไม่ถึงขนาดไม่ปวดเลย
อืม ค่ะค่ะ
แต่ดีที่สุดที่เคยเจอก็คือ
ค่ะ
แปะ2 ครั้ง ยังไม่เคยเจอว่าเขาปวดแบบรุนแรงนะ
คำว่าแปะ 2ครั้งก็คือเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากไว้4วัน
ปวดเทือน ใช่
พอเดือนหน้าถ้ายังปวดอีกก็มาทำอีกครั้งหนึ่ง
โดย process แล้วเราจะให้คนไข้เนี่ย
ค่ะ
ถ้ารู้วันประจำเดือนมา
ค่ะ
ให้มาก่อนล่วงหน้า
ค่ะ
สมมติว่าอาทิตย์หน้าประจำเดือนจะมา
ค่ะ
อาทิตย์นี้มาแปะ
อื
เพื่อดักไว้ก่อน
ม มันควรจะดักก่อนมีประจำเดือนกี่วันคะ
เพื่อปรับจำนวนไว้ก่อน ประมาณสัก4 วันอย่างน้อย4 ถึง 7 วันน่ะแล้วแต่สะดวก
แล้วถ้าเกิดในกรณีของประจำเดือนบางท่านที่ไม่ปกติล่ะอาจารย์เขาก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วเดือนนี้จะมา
งั้นก็ปะไปเลย
อ๋อปักไปเลยได้
แล้วดูผลมันเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับ
อื
เมื่อเร็วๆนี้ลูกน้องผมที่
ม
ผู้ช่วยดีกว่าผู้ช่วยผมที่โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกประจำเดือนเข้ามากระปิดกระปอยเป็นเดือน
ค่ะ
ซึ่งเป็นแบบนี้บ่อยมากหลายครั้งที่เป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็แปะเนี้ย ให้ประมาณ3
อืม
ครั้ง
ค่ะ
เขาบอกโอ้เดือนนี้ดีไม่มาแหละ นั่นก็คือผลลัพธ์ดูจากผลลัพธ์ตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
เมื่อตอนที่อยู่ในระหว่างการแปะเนี่ยการใช้วิถีชีวิตก็ยังปกติได้เหมือนเดิมสระผมได้ไหมคะ
ปกติไม่มีอะไรไม่มีอะไร สระผมก็ได้แต่ว่าต้องป้องกันไม่ให้น้ำเข้า
อืม
นะครับ
คุณอาจจะต้องใส่ที่เหมือนกับที่ครอบหูของคนที่ดัดผมสมัยก่อนอาจารย์อ้อยเคยเห็นคุณแม่เวลาจะย้อมผมทีก็จะมีเหมือนคล้ายๆแบบที่ครอบหูอันนั้นก็พอช่วยได้เหมือนกัน
ครับ
แต่โดนเหงื่อโดนอะไรเนี่ยก็แค่ซับๆมันก็ดีขึ้น
หรือไม่ก็อาทิตย์นั้นก็ไปจ้างเขาสระผมให้เขาป้องหูไว้หน่อย
หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะในช่วงที่เข็มมันคาอยู่ในหูประมาณ 3-4 วันเนี่ยไอ้จุดเล็กๆของเข็มที่มันฝังออกไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดการติดเชื้อไหมเพราะว่าในสภาพอากาศบ้านเราเชื้อมันเยอะแยะไปหมดเลยมันจะมีผลไหม
โดยทั่วไปที่ทำไม่เจอนะ
ไม่เป็นอะไรนะคะ
ไม่เป็นอะไร
อื
ไม่เป็นอะไร
ม
นะไม่เป็นไร
ค่ะค่ะนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจจะลองใช้วิธีนี้ก็ได้ เมื่อตอนต้นรายการอาจารย์บอกว่าการฝังเข็มที่หูการปักเข็มที่หูเนี่ยมันมีแบบเจ็บและไม่เจ็บ
นั่นยังไง
มันต่างยังไงคะเจ็บไม่เจ็บ
ก็นี่ไงคือถ้าเป็นเข็มมันก็ เข้าไปอยู่ในผิวหนัง
อ๋อ อยู่ที่วัสดุการใช้
อันนี้คือเข็มที่เราไม่ใช่เป็นเข็มแท่งยาวๆอันนี้เป็นเม็ดกลมๆซึ่งแปะอยู่บนผิวเท่านั้นเอง
ค่ะ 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 ค่ะอืม
นะต่างกัน
ค่ะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยไหมคะอาจารย์
แต่ว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บเนี่ยนะ
ค่ะ
เจ็บหรือไม่เจ็บเนี่ยนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่รอยโรคนะ
ค่ะ
ถ้าตรงนั้นมีปัญหาเนี่ยนะโอ้ยมันเหมือนอย่างที่บอกมันเหมือนฝี
ค่ะ
บางคนบอกว่านอนทับ
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่เป็นแอ่งตรงรูปตัววีเงี้ยมันจะนอนทับไม่ได้เลย
ค่ะ อ่าฮะ
ตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็บอกนอนทับแล้วเม็ดนี้เจ็บเราก็มาดูว่าเม็ดนี้คืออะไร
อ่าฮะ อืม
ปรากฏว่าเม็ดนี้คือสิ่งสะท้อนภายในเพราะว่ามีคนหนึ่งที่มาฟังมาทำเรื่องฝ้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปักไอ้จุดพวกปรับฮอร์โมน
ค่ะ
วิธีปรับฮอร์โมนเรื่องฝ้าของเราก็คือเรา ไม่ใช้ฮอร์โมนใช้จุดฮอร์โมนในนี้
ค่ะ
ปรับอีกทีหนึ่งเรื่องฝ้าแล้วก็นอนทับก็บอกเจ็บซึ่งมันไม่น่าจะเจ็บเพราะมันอยู่ในแอ่งนี้
อืมอ่าฮะ อ่า อ่า ค่ะ ถูกต้องมันไม่ได้ทับ
มันเป็นการสะท้อนจากข้างใน
อื
นะเป็นสะท้อนจากข้างในมากกว่า
มค่ะ ค่ะค่ะการฝังเข็มที่ใบหูในการแก้ไขอาการปวดประจำเดือนเนี่ยมีข้อควรระวังอะไรไหมคะอาจารย์เนื่องจากว่าเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกอยู่แล้วว่าใบหูคนเราเนี่ยมันบางนิดเดียวเอง เราต้องระมัดระวังอะไรไหมถ้าเราจะไปให้แพทย์คนใดคนหนึ่งฝังเข็มที่บริเวณใบหูของเรา
ถ้าแพทย์นั้นมีใบประกอบ วิชาชีพแพทย์จีนก็ไม่เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไรนะฮะอืม
นะ ก็ไม่เป็นไรเขาคงเลือกเข็มได้ถูกแล้วล่ะ
ค่ะ มันจะทะลุไหม
มันคือถ้ามันโรงงานมันทำมาแล้ว <laughs> ขนาดที่ไม่ทะลุแน่นอนถ้าซื้อรุ่นนี้นะไซส์นี้นะเพราะมันมีเข็มผิวหนังอย่างที่บอกว่าบางอย่าง
ค่ะ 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 ค่ะ
ยาวมันอันนั้นทะลุแน่นอนแต่ว่าคงไม่มีหมอคนไหนที่ทำขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ หลายท่านอาจ
ถ้าได้ใบ
หลายท่านอาจจะอยากจะรู้ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเวลาไปหาหมอแพทย์จีนท่านใดก็ตามเนี่ยทุกท่านจะสามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ไหม เพราะว่าการฝังเข็มบางครั้งก็เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่คุณหมอแต่ละท่านจะมีความชำนาญในแต่ละประเด็นแตกต่างกันไปเหมือนกันนะอาจารย์ถือว่าศาสตร์นี้เนี่ยแพทย์จีนทุกท่านจะต้องทำได้ไหม
ถ้าเราทำเรื่องเข็มเนี่ยถ้าทำเรื่องเข็มน่าจะทำได้
หรือว่าจะต้องรู้ไหม น่าจะพอ
ถ้าทำเรื่องเข็มน่าจะ
จะให้คำแนะนำเราได้ใช่ไหมคะอืมค่ะนะคะเพราะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับหลายๆคนที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องของการปวดประจำเดือน
ได้ แล้วไม่อยากกินยาแก้ปวด
ไม่อยากกินยาแก้ปวดนะคะอาจารย์แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรักษาอาการปวดได้เนี่ยมันก็จะหายถาวรเลยใช่ไหมคะ
เท่าที่เจอเนี่ยคำว่าหายถาวรเนี่ย2 ปีไม่ปวดเนี่ยถือว่าหายไหม
อ้อยว่าโอเคแล้วนะวิถีชีวิตมันก็ดีขึ้นนะ
เพ ราะทางการแพทย์เนี่ยบางอย่างเนี่ย6 เดือน
ค่ะ
ไม่กลับมาเป็นภายใน6 เดือนหรือ1 ปีเนี่ยถือว่าหายขาด
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเรานิยามแบบนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็แล้วแต่คน
อืม ค่ะนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนนอกจากจะมีอาการปวดประจำเดือนในกรณีของประจำเดือนที่มาบ้างไม่มาบ้างใช้ศาสตร์แบบนี้ได้ไหม
ได้ ได้
แล้วก็อาจจะมีหลายๆท่านถามเพิ่มเติมด้วยซ้ำไปว่าถ้ามีอาการปวดหรืออาการอะไรก็ตามไม่ฝังที่ร่างกายแต่ไปที่หูอย่างเดียวได้ไหม
ได้แต่ไม่ครอบคลุม
อืม
ได้เหมือนกันแต่ไม่ครอบคลุมเท่าฝังเข็ม
ค่ะ
ได้บางอย่าง
ค่ะ อาจารย์ท่านในกรณีของคนที่เขากลัวเข็มมากๆถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าเราเปลี่ยนเราไม่เข็มแล้วเราเอาเป็นแม่เหล็กแล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกมันก็เป็นสิ่งผิดปกติในร่างกายนะมันก็ยังต่อต้านความรู้สึกมันต่อต้านอยู่ดีนะแล้วเขาก็คิดว่าอย่างอ้อยเนี่ยอ้อยจะคิดละใบหูเราเนี่ยมันก็ไม่หนาอาจารย์เราใช้มือไม่ต้องใช้อวัยวะอะไรใช้มือกดได้ไหมล่ะเช่นอาจารย์บอกว่าปวดประจำเดือนเนี่ยส่วนใหญ่หมอจะฝังตรงนี้อ้อยก็เอามือกดถ้ามือกดอาจารย์บอกมันไม่ได้เพราะมันตื้นไปอ้อยก็ไว้เล็บให้มันยาวหน่อยแล้วก็กดมันเข้าไป หรือเอาปลายปากกาหน่อยกดเข้าไปได้ไหมอาจารย์
คือ คุณต้องให้คนที่แม่นจุดกด เพราะว่าคุณกดเองเนี่ย
ค่ะ
คุณจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแม้แต่ให้ผมกดเองเนี่ยผมก็อาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อ
ต้องให้คนอื่นมาแปะให้แล้วก็กดเป็นนั้น
ืม อืม
นะครับคุณจะใช้ปลายปากกาก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับใช้ปลายปากกาที่ไม่มีหมึกแล้วก็ได้แบบนี้ก็ได้
ค่ะ อย่างเงี้ยนะอาจารย์นะทู่ๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็กดลงไปอะนะอืม
นะฮะ แล้วกดเนี่ย แต่ว่า มันเสียเวลามากกว่ากับปล่อยมันไว้เลยเนี่ยนะมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
อืม อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ต้องแม่นจุดมากพอสมควรถ้าจะกด
ใช่เพราะว่าใบหูคนเรามันเล็กนะแล้วมันมีตั้งหลายส่วนน่ะมีตั้งหลายจุดอยู่ในใบหูของเราอะนะคะ
มันเล็ก ใช่ สมัยก่อนก็มีเครื่องปัจจุบันคงยังมีอยู่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
เครื่องวัด
ค่ะ
ว่าโดนจุดไหมก็จะมีคล้ายๆที่ถ้าเคยเห็นเครื่องกระตุ้นเข็มเนี่ย
ค่ะ
แบบเดียวกันเลยกล่องขนาดนั้นแล้วก็มีสายไฟออกมาสองเส้น
ค่ะ ค่ะ
เส้นหนึ่งขั้วหนึ่งให้เราถือไว้เป็นแท่งเหล็ก
อืม ค่ะ
อีกขั้วหนึ่งคล้ายๆปลายปากกาเนี่ยแล้วก็จี้ไปที่จุด ที่หูเนี่ยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าจุดไหนร้อง
ค่ะ
ถ้าจุดไหนร้องแสดงว่า จุดนั้นมีปัญหา
อ
เพราะว่าเขาวัดค่าต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าที่หู
ืม อืม
ว่าใช่จุดนี้มันร้องมันมีลำโพงเล็กๆ
เออ เออ
ก็เอาเนี่ยมาร์กไว้แล้วก็เอา นี่มากดมาเข้าไปอีกทีนึง หรือบางทีถ้าเราไม่มีเครื่องมือนั้นเลยเราก็ใช้ปากกาที่ไม่มีหมึกเนี่ยแล้วก็จิ้มเอาระหว่างจุดใกล้ๆว่าจุดไหนเจ็บกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาจุดที่เจ็บที่สุดเนี่ยในการที่จะแปะ
อ๋อ
เพราะว่าบริเวณนี้มันอาจจะ
ค่ะ
ใกล้เคียงกัน
ค่ะแต่ไอ้ว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยไปพบคุณหมอดีกว่านะคะเพราะว่าอาจารย์ก็บอกอยู่แล้วว่ามีอาการปวดเนี่ยเราก็ฝังบริเวณใบหูแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นประมาณ 3-4 วันแล้ววันที่จะเอาเข็มออกเนี่ยคุณก็ดึงออกได้เองอยู่แล้วมันไม่มีผลข้างเคียงอะไรถูกไหมคะในกรณีนี้ใช้กรณีของเด็ก มากๆได้ไหมคะอย่างสมมติว่าเด็กบางคนเนี่ยเริ่มมีประจำเดือนตอนอายุประมาณ 15-16 ก็เริ่มปวดแล้วเด็กๆอย่างนั้นได้ไหมคะ
ได้ เด็กรับได้ถ้าเป็นแบบนี้นะ
เด็กได้อยู่ใช่ไหมคะ
หนึ่งไม่มีความเจ็บปวด
อืม ค่ะ
ไม่มีความเจ็บปวดของเข็ม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเม็ดแม่เหล็ก
ค่ะ
รับได้อยู่แล้ว
ค่ะอืมนะคะจนถึงอายุเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยถ้ามีอาการปวดประจำเดือน
รับได้ ที่จริงผู้หญิงจะหมดปวดประจำเดือนไม่นานนัก
ค่ะอืม
พอเลยวัยหนึ่งก็ไม่ปวดแล้ว
แต่อาจารย์ก็บอกตั้งแต่ต้นเหมือนกันว่าการปวดประจำเดือนเนี่ยมันมีเหตุผลเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่เยื่อบุมดลูกตำแหน่งของมดลูกเนื้องอกซีสต์ในรังไข่มันเยอะแยะไปหมดแล้วอาการฝังเข็มตรงเนี้ยมันไปแก้ได้ทุกต้นเหตุเลยเหรอฮะ
มันแก้ปวดได้บางต้นเหตุแต่ถ้าแบบว่าต้นเหตุช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องอื่นร่วมด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราต้องพิจารณาเป็นรายๆไปเนาะ
แสดงว่าเวลาก่อนที่คุณจะมาฝังเข็มอาจารย์ก็ต้องซัก
ซักประวัติ
ต้องซักประวัติก่อนว่าคุณเคยมีกรณีความผิดปกติระบบภายในอะไรอยู่หรือเปล่าถูกไหมฮะ
ใช่
ถ้าเนื้องอกไม่มีปัญหาเยื่อบุมดลูกไม่มีปัญหาก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะนี่คือประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะแล้วก็ในทุกๆวันจันทร์นะคะคุณหมอวิวัฒน์บอกว่าถ้าช่วงไหนที่อาจารย์ไม่ติดภารกิจอะไรเนี่ยก็จะมาเป็นวิทยากรในรายการของเราเพื่อที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะมีหลายท่านสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของผู้โชคดีประจำเดือนมิถุนายนนะคะว่า เราจับฉลากไปแล้วนี่อยากจะรู้จังเลยว่าฉันเป็น1ใน10ท่านที่ได้รับหนังสือหรือเปล่าลองไปดูนะคะว่านี่คือรายชื่อของผู้โชคดีนะคะประจำเดือนมิถุนายน10ท่านนะคะดูซิว่ามีรายชื่อของเราหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามีรายชื่อของคุณก็ต้องแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งหนังสือไปให้นะคะส่วนท่านใดบอกว่าแหมเดือนนี้ก็ไม่ได้เดือนที่แล้วก็ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดือนหน้าเราก็มาลุ้นกันใหม่นะคะเพราะว่าเราจะมีการจับฉลากกันทุกเดือนนะคะแต่ละเดือนก็จะมีของรางวัลสลับสลับคละคละกันไปนะคะเดือนนี้ไม่ได้เดือนหน้าก็อาจจะได้หรือบางท่านเป็นคนที่โชคดีมากได้ทุกเดือนก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่มีรายชื่อนะคะรอนิดนึงค่ะเดี๋ยวทีมงานของเรานั้นจะส่งหนังสือไปให้ถึงที่บ้านนะคะวันนี้คุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์นะคะอ้อยคเนพรพิทักษ์พงศ์คงจะลาไปก่อนท่านใดที่สนใจเทปรายการที่ได้ออกอากาศไปนะคะหรือว่าสนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิกของรายการโทรศัพท์มานะคะ 0869063991 0869063991 วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ